อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO ครับอ่ะวันนี้เราไปเคลียร์กิจกรรมกันเนาะซึ่งอันนี้มันเปิดหมดแล้วเนาะเปิดหมดยังวะเออน่าจะเปิดหมดแล้วล่ะ <laughs> อ่ะโอเคปาซิมารุ่นที่5นะครับคือถ้าใครมาทัน เมื่อเกือบประมาณ1ปีที่แล้วเนาะโหนี่ปีหนึ่งแล้วเนาะไวมากเลยอ่ะNPC คนนี้จะหน้าตาคุ้นมากเพราะว่าเราเจอคนที่หน้าตาคล้ายกันแล้วที่ใน สวนสนุกน้องครีนะครับก็ตอนแพท 3.8 เนาะตอนนี้ 4.8 ป่ะวะใช่ไหมเออนั่นแหละนะครับประมาณนี้เนาะก็คือห่างกันประมาณ1 จุดอะ
よろしければ、今日の新聞を買いに行くのに付き合っていただけませんか？
เออนั่นแหละนะฮะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเราเคยเล่นแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วก็จะจำได้ว่ามันเป็นเกมเอานกกระจอกมาเหมือนเล่นเปตองทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าผมคงไม่ต้องอธิบายมั้งว่าเปตองคืออะไรแต่ว่ามันจะเปตองมันคือการโยนหินลงไปใน ลานกรวดเนาะแต่อันนี้มันไม่ใช่มันคือการเหมือนสไลด์นกไปยืนอยู่ในจุดที่แบบดีที่สุดอะเออนั่นแหละนะเปิดหมดแล้วโอเคงั้นผมเล่นเรียงไปเลยเนาะ โอ้ต้องจับคู่ด้วยเหรอ อ๋อเหรอ เปลี่ยนเป็นโหมดคนเดียวได้ไหมอะ คือไงอะ ไม่เข้าใจ อ๋อ โอ้ โอเคโอเคงั้นผมเล่นแบบโซโล่ดีกว่าวะไป ไม่รู้ว่ามันบังคับหรือเปล่าเนาะแต่ว่า อ่ะลองเล่นทีละอันแล้วกันละไล่ไป อ่าฮะ ลากซ้ายขวาได้แล้วไง เปลี่ยนลูกนกได้ แล้วแต่ละตัวมันทำอะไรได้วะชิบหาย อ่ะไม่รู้ลองดูก่อน ต้องกดค้างปะ อ๋อต้องกดค้างโอเคใช่ไหม สุดแรงไปเลยดิ อันนี้คือผมทำถูกปะวะ ถูกแล้วนะ ก็อ้าวเสร็จแล้วดิเราต้องทำอะไรอีกอะ หรือเราต้อง ถูกปะ อันนี้เราแค่เคลียร์ไม่ให้มีเหลืออยู่ในนี้ปะ ไอ้น้องส้มนี่คือ โอ้ย อันนี้คือถูกปะ โอเคเราแค่ดีดมันออกเฉยๆไม่มีอะไรโถ อันนี้ได้รับคะแนนแสดงว่าอันนี้ต้องเข้ากรอบ อันนี้อะไรอ่ะ ธรรมดาบองบอง ธรรมดาเหมือนกันตัวสีแดงคืออะไรหนึบหนึบ คือยิงไปชนตัวอะไรแล้วก็จะหนึบติดไปพร้อมกันโอเค โอเค เพลงแม่งน่ารักดีอะ แต่ประเด็นคือเราจะเอามันไปด้วยได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ แดง2ถ้าเราใส่สุดแรง อ๋อลืมว่ามันเลื่อนได้ อ๋อ เฮ้ยเด้งกลับมา <laughs> แรงเกินโอเคครึ่งหลอดแรงไป โอเค เฮ้ยแรงเลยอีกนิดนึง ไม่นะ โอ้ยแต้มกู แค่นี้เองเหรอแค่ประมาณต้นหลอดเองอะเอาใหม่ได้ไหม บ้าจริงขอใหม่ แก้มือ โอ้ยชิบหายแล้วเพลงมันติดไอ้นี่ปะวะเพราะว่า ผมจำได้ว่าตอนเล่น สุดสนุกนักคลีอ่ะผมโดนลิขสิทธิ์ย้อนหลังนะเว้ย คือมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นอะแต่ มันก็คือโดนย้อนหลังอะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเพลงหรือมันเป็นเพราะอะไรชิบหายแล้วงั้นผมลดเสียงเกมแล้วนะ ขออนุญาตลดเสียงเกมเนาะ ขอเล่นแบบปลอดภัยดีกว่า <laughs> ไม่อยากต้องมานั่งมิวเสียงเกมทีหลัง อันนี้ยิงของศัตรูออกจากพื้นที่2ตัวโอเค ตรงนี้ไม่น่ายากผมว่ายากตรงนู้น บึ้ม เฮ้ย อันนี้ตัวสีแดงมันพาของศัตรูออกไปด้วยโอเค สุดแรงไปเลยดิ เฮ้ย แล้วมึงไปอยู่อะไรตรงนั้นด้วยกันเราชิบหายละ ออกไป อีกตัวหนึ่งชิบหายละ อ้าวได้อยู่โอเค <laughs> โอเค ผมเอารางวัลครบผมพอแล้วนะ ไม่เล่นต่อ อันนี้ได้คะแนนโอเคอันนี้เอาคะแนน ดึงดูดอ๋อตัวสีฟ้าดูดโอเค ตัวแดงหนึบเอาอย่างนี้ดีกว่าวะแล้วก็ดึงวิ่งตรงไปเลยน่าจะง่ายกว่า โอ้โหพอดีเดะ อันนี้สีฟ้าเหรอเปลี่ยนก่อนได้ไหมอ่ะ โอเค มันเอากี่แต้มวะ12แล้วอ่ะ แล้วถ้าดูดออกชิบหายนะ เนี่ย โอเครอด โอเค ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะอันนี้ยิงออก3ตัวโอเค เดี๋ยวนะสีเขียวคือผักใช่ไหม สีเขียวคือผักโอเค เฮ้ย เอ้ยได้อยู่ว่ะลมมันแรง <laughs> อันนี้ตัวหนึบต้อง ชิ่งได้อยู่มั้ง เสร็จแล้วเนี่ยครบแล้ว อันนี้ก็เล่น safe safe ตืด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  อ่ะไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้แค่3แต่เราผ่านแล้ว ไม่สนไปต่อ อันนี้ ทำอะไรเอ่ย อันนี้เอาคะแนนใช่ไหม สีแดง ไป เอ้ยแม่นเหมือนจับวาง อันนี้แดงเหมือนกัน ฮึบ อันแน่ สุดยอด ทีนี้ถ้าเราเอา safe safe ก็คือเราวางไว้บนนี้เว้ยแค่นั้นเองเราก็ได้ แต้มครบละ นี่ เฮ้ยเฮ้ยแรงไปแรงไป โอเค เย่ อันนี้ผลักออกโอ้ผลักออก5ตัว พอหยุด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 พักบรึม โอเคทีนี้เราเอาไปหยอดไว้ตรงแถวๆนี้ ตึ๊ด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 พอหยุด เด้ง บึ้ม เหลือตัวหนึ่งมันเสือกเด้งกลับเข้ามา เราต้องไปแค่ไปสะกิดมันก็พอเนาะ จึ๊บ เบาไป แต่คิดว่าได้แล้วมั้ง นี่สีเหลืองโอเค ชิ่งกับชิ่ง นี่แน่ นี่ สนุกดีว่ะ <laughs> มันเบาสมองดี อันนี้ เอาคะแนนเนาะ ให้สีแดง2ตัว อุ้ยแรงไปปะวะ ชิบหายละ โอ้ยังกลับเข้ามาตรงกลางได้มันเอาเท่าไหร่วะ24เลยเหรอ เชี่ยทำไงวะเนี่ย เราต้องไปเอาตัวข้างหลังมา โอ้ยไม่โดน โอ้โหเละเทะ ได้เหรอวะเราทำ24ได้จริงเหรอ ทำไงวะ มันดูดไกลแค่ไหนวะไม่ไกลเอาใหม่ได้ไหม ท้าทายอีกครั้งดีดีดีครับมึงนะ ผมคิดว่าเราต้องวางตำแหน่งดีๆก่อน โอ้ยมันไกลไปมันเด้งออกอ่ะผมแค่ตั้งใจจะให้มันดูดแล้วมันก็ จืดเข้าไปอ่ะ ถ้าอย่างนี้อ่ะลองดูดิ มันติดแค่อันเดียวเหรอ อ่ะผมว่าจะวางสีฟ้าไว้แถวๆนี้ปลายมุมของแดงๆนะเฮ้ยลั่นไปวะ แรงไป โหน้อยจัด อ๋อได้อีกทีนึงเนาะ อ๋อค่อยๆดูดก็ได้นี่หว่าใช่ไหม ถ้าเราวางไว้แถวๆนี้อ่ะ ฮึบ เฮ้ย คำนวณไปแล้วครับ ผมคำนวณไว้หมดแล้วทุกอย่าง นะครับ มันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของเรา <laughs> คนมัวซั่วเลยแล้วได้เฉย โอเคอันนี้คือแบบโซโล่ใช่ไหม เดี๋ยวนะแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอเค ออกจาก gameplay เหรอเดี๋ยวนะ ยังไงวะอย่างนี้ อันนี้คือครบยังอ่ะแล้วอีกโหมดหนึ่งอ่ะ ขอดูดิ อันนี้ครบ แล้ว อ้าวอันนี้คือได้ ครบยังอ่ะ ฮะ คือไงอ่ะ อันนี้คือเล่นกับคนอื่นเฉยๆเหรอ อันนี้คือด่านสุ่มอ๋อนี่คือเลือกด่านแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม ก็คือเลือกได้ว่าจะเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าจะเล่นกับคนอื่นก็ได้เนาะ จำนวนเกมที่ชนะรางวัลเราได้ครบหมดแล้วอ่ะ ดังนั้น อ๋อไม่ต้องเล่นก็ได้โอ้ชิลละสบายแล้วไม่สนละ <laughs> ใช่ไหมขอเช็คก่อนนะ รางวัลนี่ครบแล้วมันไม่มีมากกว่านี้แล้วใช่ไหม อ่ะโอเคสบายใจงั้นก็สั้นๆแค่นี้กิจกรรมโหโคตรชิลเลยวะ กี่นาทีวะเนี่ย11นาทีจบโอเคบ๊ายบาย <laughs> ดีคลิปสั้นๆชอบนะครับสวัสดีครับผม JIMPENTO บ๊ายบาย